วันนี้นะคะ ทุกท่านอยู่กับพวกเราสองคนนะคะ ที่โรงพยาบาลสนามกองทัพอากาศดอนเมืองนี่เองค่ะ อยากจะให้ทุกท่านได้ดูรอบๆสถานที่แห่งนี้ก่อนนะคะ ว่าเราได้ติดตั้งนะคะรั้วรอบขอบชิดเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ถูกต้องตามหลักการแพทย์ใช่ไหมคะวันนี้อยู่กับคุณหมอนะคะ คุณหมออ้อมเดี๋ยวจะพาทัวร์ด้านในโรงพยาบาลสนามไปพร้อมๆกันค่ะเอาไปค่ะ โดนแว่นนะ <laughs> แบบดีใจจัดนะคะมา สำหรับโซนนี้นะคะนี่มีป้ายให้ดูค่ะ เป็นโซนพักคอยนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นจุดแรกที่ผู้ป่วยดีกว่านะคะ จะเข้ามาพักคอยที่จุดนี้แล้วเราก็จะมี
หมอแพทย์เวรพยาบาล แล้วก็เวชกิจฉุกเฉินนะครับ
เดี๋ยวเราพามาดูเส้นทางก่อนนะคะพอมาถึงนะคะ เราก็จะเข้าสู่โซนที่พักเดี๋ยวให้น้องๆดูโซนที่พักอ้าวอันนี้ใครละเนี่ย
น้องถาดหลุมครับ
ถ้าหลุมนี่เราตั้งใจเอาไว้ใช้ทำอะไรคะพี่
นำเวชภัณฑ์ที่ผู้ป่วยอาจจะต้องการ แล้วก็เพื่อลดการติดเชื้อของคนที่จะเข้ามาคอนแทค
ลดการสัมผัสเนาะเดี๋ยวเราเข้ามาดูโซนที่พักกันก่อนเลยนะคะ จะมีทั้งหมด
70 เตียงส่วนชั้นบนก็จะเป็นของผู้หญิง
ค่ะ โดยรวมแล้ว50นะ
50 เตียงครับ
50 เตียงนะคะ ที่เราได้เตรียมไว้ข้างบน 50 ของผู้หญิงข้างล่าง 70 เดี๋ยวเรามาดูเตียงกันก่อนว่าใน1เตียง 1 คนเรามีเตรียมอะไรไว้ให้บ้างนะคะ เราเริ่มกันที่นี่ก่อนเลยปลั๊กไฟให้เลยนะทุกเตียงพัดลมนะคะ ตู้เก็บของและที่สำคัญถังขยะค่ะถังขยะติดเชื้อแยกสัดส่วนเลยนะคะ ก็กันการสัมผัสกับคนหมู่มากด้วยนะคะพี่อ้อมส่วนของตรงนี้ค่ะ
ก็จะมีสบู่แชมพูทิชชู่ครับ แล้วก็มีมุ้งนะครับ
ทางกรมแพทย์ได้เตรียมไว้ให้จะมีหน้ากากค่ะนอกจากนั้นยังมีปลอดผู้เข้าพักเนี่ยจะต้องวัด
อุณหภูมิร่างกายตัวเองเช้าเย็นเจลแอลกอฮอล์เอาไว้ทำความสะอาด
ปลอกหมอนผ้าปูเตียงก็มีหมอนค่ะแล้วก็ผ้าห่มนะคะมีน้ำ1แพ็คแก้ว2ใบนะคะนี่
ผ้าปูเตียงครับ แก้วนี้เป็นพลาสติกครับ
แก้วพลาสติกโอเคไม่ต้องห่วงเลยนะคะนี่สำหรับ1คนโซนผู้ชายจะอยู่ด้านล่างนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามากันสักเล็กน้อยนะคะนี่นะคะเป็นเตียงกระดาษอันนี้มุ้งทุกอย่างของที่เราพูดไปเหมือนกันเลยนะคะทุกคนด้านล่าง
อันดับแรกก็คือว่าต้องวัดอุณหภูมิร่างกายของตัวเองนะครับเป็นสิ่งจำเป็นบันทึกนะครับส่งข้อมูลให้เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์นะครับมาวัดความดันนะครับที่เคาน์เตอร์สถานีการแพทย์ซึ่งเราจะมีชั้นละ2จุดนะครับ
ลองใช้เลยอันดับแรกเลยที่มาถึงเมื่อเราวัดอุณหภูมิเสร็จแล้วเนี่ยหนูก็จะกดเรียกอันนี้ก็กดนะคะไปปุ่มนี้ปิด มีเสียงเรียกเข้านะคะแล้วเรารอคุณพยาบาลนะคะมารับสายนะคะเดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะมีใครมารับเราหรือเปล่า สวัสดีค่ะเอาอุณหภูมิมาส่งช่วงเช้าค่ะ
ค่ะชื่ออะไรนะคะ
ชื่อวิวัฒวรรณค่ะอยู่โซน2ค่ะหมายเลขเตียง32ค่ะค่ะเราก็จะมีเครื่องวัดความดันนะคะคำปฏิบัติติดไว้ที่นี่นะคะนอกจากนั้นยังมีตัวนี้
เครื่องวัดความอิ่มตัวของออกซิเจนนะครับคือเราก็ใช้นิ้วเรานะครับเราก็เสียบลงไปอย่างนี้
เดี๋ยวเรา
ขออนุญาตส่งข่าวเสียงครับ
อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือจุดนี้ QR code ตัวนี้นะคะคือบริการ LINE แอดเราเตรียมไว้ให้ผู้เข้าพักได้เอาไว้บอกนะคะปัญหาต่างๆข้อขัดข้องต่างๆนะคะหรือสิ่งที่เราต้องการผ่าน LINE แอดของเราขออนุญาตลองเข้าให้ดูเลยนะคะเอาละค่ะ ไลน์แอดของกองทัพอากาศเราเป็นไงบ้างมาแล้ว ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะคะ ให้ดูก่อน อันนี้เป็นหน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ โรงพยาบาลสนามกองทัพอากาศดอนเมือง แล้วพอถัดจากหน้านี้ก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆนะคะ ได้พิมพ์ไว้ในนี้แล้วนะคะของผู้ป่วยนะคะ นอกจากนั้นอะไรมาบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นอินโฟกราฟิกที่เราทำให้ อันนี้ก็จะเป็นโซนผู้หญิงอีกโซนหนึ่งนะคะ เรามี 2 ฝั่งนะคะ ก็ facility ข้างในเหมือนกันนะคะพี่อ้อมที่พักนะคะถัดจากที่ตักผ้าเราก็จะมาถึงสถานีการแพทย์ 3 และ 4 ที่พี่อ้อมได้บอกไว้นะคะ ค่ะก็จะเปิดไว้นะคะ แต่อันนี้มาประเดิมครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่อาบน้ำกันก่อนนะคะ อยากให้ทุกท่านมาดูเพราะว่ามันก็จะมีประมาณนี้อยู่นะคะ ซึ่งก็ได้ อยู่ ได้อยู่แปลว่า ได้อยู่แปลว่าได้ไปค่ะ เดี๋ยวพี่ขอดึงพี่หมอมาก่อนนะคะ ว่าให้พี่หมอพาไปดูในโซนปฏิบัติงานของการแพทย์กันนะคะ พี่หมอคะ เราไปติดอยู่ในห้องน้ำหญิงนานเกินไปแล้วนะพี่ไปค่ะ <laughs> ตรงนี้เป็นโซนที่เราเรียกว่าสีเขียวนะคือโซนปลอดเชื้อนั่นเองก็จะเป็นที่อยู่ของทีมแพทย์ จะมีจอมอนิเตอร์ อันนี้โดยรอบนะคะ เราก็จะมี 25 จุด นอกอาคารทีมสารวัตรทหารอากาศที่คอยให้ความช่วยเหลือทีมแพทย์ในกรณีที่เราต้องการฉุกเฉินนะคะ เดี๋ยวมาดูหน้าจออินเตอร์คอมก่อน
มีไข้เท่าไหร่ครับ
เป็นคนหัวร้อนแบบโมโหง่ายอะค่ะ
โอเคงั้นวัดไข้ก่อนเลยครับ
แต่ถัดจากนี้ค่ะพี่อ้อม เรามีวิวพาโนรามาเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวิวพาโนรามาของโรงพยาบาลสนามกองทัพอากาศดอนเมืองแห่งนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่พวกเรานะคะจะจากทุกท่านไปในวันนี้ก็ขอให้พี่หมอนะคะ ได้ฝากถึงมาตรการนะคะ ในการป้องกันเชื้อโควิด -19 ในปัจจุบันที่บอกทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อก็ตามยังต้องเคร่งครัดอยู่กับมาตรการนี้นะคะ ให้พี่หมอฝากไว้นิดนึงละกันค่ะ
ครับก็มาตรการการลดการแพร่กระจายเชื้อก็คือ DMHT นะครับ D ก็คือ distance
ค่ะพี่
เว้นระยะห่างนะครับ M ก็คือ mask นะครับเราต้องสวมใส่กันตลอดเวลา 100%นะครับแล้วก็ H ก็คือ hand washing การล้างมือนะครับตัวท้าย T ก็คือ temperature ก็คือการวัดอุณหภูมินะครับผม
อย่างสม่ำเสมอ
อย่างสม่ำเสมอ
นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็อยากจะให้ทุกท่านมั่นใจว่าบุคลากรทางการแพทย์ รวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกคนของกองทัพอากาศ แล้วก็หน่วยเกี่ยวข้องนะคะ พวกเราจะดูแลทุกคนให้ดีที่สุดนะคะ เพราะทุกคนคือคนสำคัญของเราค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พี่หมอสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ